ไป
มามามาผู้เล่นสี่คน มาเดี๋ยวแบกสาวมามา
เฮ้ย ไหนๆเราเราพิมพ์ข้อความนี้เดี๋ยวไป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 เออ
พิมพ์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 
ไปไปไป
ไป ด้วยกันไหม
เฮ้ย
แล้วแม่งเห็นชื่อผมแล้วมันจะไปด้วยไหมวะเนี่ย
<laughs> ไปด้วยไหมไม่เท่าไหร่มันไป
อืม
แต่แม่งแม่งเมินว่ะเอก แม่งเมินว่ะ
เฮ้ย โอ้โหนี่มีโน ไม่มีใครขึ้นไปเลยวะพี่
ยังไม่มีใครชนะเลยดีกว่าเฮ้ยเอกไปสองคนเราเอาครั้งนี้เอาให้ชนะ
เออ
เอามาเอามา
ได้ได้แก้มาอีกรอบดิกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรา
สามทุ่ม
ได้ชั่วโมงได้ชั่วโมง
โอ้มีชิปอุ้ย อ๋อพี่โน้ตโอ้โหมันมีชิปให้วิ่งเร็วเราวิ่งเร็วแล้วโดดมันโดดไกลกว่าเดิมโห
เออว่ะ เออว่ะ
ทำไมเพิ่งทำไมเพิ่งรู้วะเนี่ยว่าว่ามันมีชิป เนี่ยวิ่งอ่าพี่เราลองวิ่งไปด้วยกันเร็วๆปุ๊บแล้วก็โดดอ่ะโดดอย่างไกลเลย
เออว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ป่านนี้ผ่านตรงนั้นตั้งนานแล้วมาทำเวลาทำเวลาพี่โน้ตเรา
เดิน อ่ะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมันแทงไปแล้ว
เดิน เดินชิวตั้งนานไอ้ห่าเอ้ย
เออ เนี่ยนะปึ๊บเนี่ย โอ้กระโดดอย่างไกลเลยพี่กดชิปปุ๊บอ่ะ กดชิปโดดโคตรไกลเลย
เออ โอ้ย
ไปไปพี่โน้ตเราจะเราจะทำลายสถิติเราจะชนะโดยแบบ ใช้เวลาน้อยสุด
ไป
ปึ๊บเอ้าชิบหายแล้วพี่โน้ต
ได้อยู่ได้อยู่มามามา
โอ้ อ๋อ มามามา
เราต้องค่อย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 
บอกแล้วไม่ไปกับพี่ถูพวกนี้
ไปกับพี่บอกเลย
กดผลักแม่ง <laughs> กดดึงแม่ง
อ่ะดึงเหรอ
แซงแซงแซง
ดึงได้ไหมเมื่อกี้ดึงได้ไหม
ดึงดึงไม่ได้พี่ รอแป๊บ แทงดิแทงดิ
เฮ้ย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 
อ้า เว้ยเว้ยดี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 โอ้ยไม่ไกลเอ้ยดีไม่ล่วงดีไม่ล่วงเอาใหม่เอาใหม่ไม่ล่วง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันทำไมทำไมดีดแรงจังวะ
ไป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 เอ้ย
ไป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 
โอ้โหโผล่ไม่ต้องให้ต้องให้โดนเซ็นเซอร์มันดอก ไม่งั้นมันก็ไม่แทงสักทีไป
ไปขวาขวาขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บ โอ้ โอ้ยแค่นี้ก็จะล่วงแล้ว
จะไม่ จะไม่รอดอีกแล้ว
เอาเอาไปแล้วสองตัวนั้นเอาเรียบร้อย มาพี่รถผมไปก่อนปึ๊บ ก่อนจะโดดอ่ะเราต้องให้คนนึงอยู่ขอบขอบก่อนพี่ไม่งั้นเดี๋ยวแบบแม่งไม่ถึง
เฮ้ย
อ้าวนั่นนั่นไงนั่นไงผมว่าแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา เออ
ไป
ปึ๊บมามา เราต้องแบบ speed speed fast แล้ว ตรงนี้เหรอ
ไป
ตรงนี้ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมเกมผม lag วะชิบหายแล้วเกมแค่นี้
เออ
lag แล้วเนี่ย
เออเหี้ยกูร่วงเลยเนี่ย เอ้ยมามามาไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเออ
อ่าโดดโดดโอเค
เออเกมแม่งแหลก
เออเป็นที่เกมเหรอวะ
แต่ที่เกมไปที่เกม
โอเคไป
ไป
หนึ่ง ปึ๊ดไป
เกมพวกไอ้ด่านพวกนี้สิวๆเราต้องผ่านทีเดียวผ่านรวบเดียวเลย
อืมใช่เทคเดียวผ่าน ไอ้ตรงนั้นเราก็ไอ้ตรงนั้นเราก็รู้สูตรแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย กูพี่ร่วง
โอ้ยห้อยตองแต่งแล้ว จังหวะจังหวะร่วงพี่แม่งมันบางจังหวะมันดึงกันลงร่วงได้พี่
ใช่ไอ้เมื่อกี้อะไอ้ที่เราล่วงอะพี่อะยืนปิ่มปิ่มตองเอ้ยล่วงล่วง
เออ เฮ้ยนั่นไงผมว่าแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ย เอ้ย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  รวบเดียวรวบเดียว
เดินไม่เอาเดินไปเดินไป ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปแล้วโอ้ยยาวเลยนะเนี่ยไม่มีที่รองเลยนะ
เฮ้ยเราใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคน เอ้ยนิ่งแล้วนิ่งแล้วเกมนิ่งแล้ว
โอ้โหดูพวกนั้น
เกมเกมไม่แหลกแล้วเกมไม่แหลก
โอเคมามามาเมื่อกี้มันแหลกวันนี้นี่
โอ้ยเมื่อกี้อย่างแหลก อัน
เว้ยนิดเดียวนิดเดียว
ไป
อ่าโอเคไปวิ่ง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 
เออลืมไปว่ามันมีวิ่ง
ยาวๆวิ่งยาวๆ
เดินสฉากเมื่อกี้
เออเพิ่งรู้ เนาะเสียเวลาตั้งเยอะเลย
เออโอ้ยวิ่งยับเลยเนี่ย อ่ะ
ใช่
มาเดี๋ยวพี่ไปก่อน
เดี๋ยวนะพี่รถ อ่ะโอเคปึ๊บ อ่ะ
ปึ๊บ
หนึ่งไปก่อน
โอเคมา
ปึ๊บ โอเค
โอเค
ปึ๊บมา
มา
ตรงนี้ไม่ยาก
โอ้สิวสิว
วิ่งยาวๆ เอ้ยเอ้ยอุ๊ยอ๋อตรงนี้เอ้ย
เอ้ยโหย นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวพี่
มันมีต่องอยู่ตรงนี้อะพี่ <laughs> มีให้เหยียบนิดนึง
เฮ้ย ไป
เอ้ยนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเอ็กเอ็กโอ้ย
นี่ไงพี่รถอุ้ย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 ดีนะผมวิ่งลงมาตรงนี้ทันโอ้ยเกือบลากมันกันลงไปแล้ว
โอ้โห อุตส่าห์คุยเอารวบเดียว
เออเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยเอ็ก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  โอ้โห
<laughs> ดีนะผมยืนนิ่งก่อนอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปก่อนมามา
กูไม่รีบแล้ว เฮ้ยเอ็ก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 
เฮ้ยนั่นไง แล้วโดดเลย
โอ้โห
โดดเลย เดี๋ยวผมขึ้นก่อนอ่าผมขึ้นได้ละขึ้นมา
อ่ะอ่ะเอ็กไป
โอเค มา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 อยู่ตรงนี้มีรถมาอยู่ใกล้ๆเออปึ๊บอ่ามามา
อ่ะ โอเค
โอเค
โอ้ยใจหายเลยเนี่ยเอ้ย
ปึ๊บอ่าเราใช้เวลาหกนาทีเดี๋ยวมาถึงตรงนี้
เออ
ปึ๊บ เอาพี่รถอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ามามามานิ่งแล้วนิ่งแล้ว
อุ้ย มา
นะตรงนี้สบายแล้ว
มา โอ้ย
อ่าวิ่งเลยวิ่งเลย
อ่ะเอ็กไป
ปึ๊บอ่ามาเลย
โอเค เนี่ยพี่พี่กดวิ่งพร้อมพร้อมโดดอ่ะโอ้โหแม่งวิ่งไกลมากไกลมาก
เออมันกระโดดอย่างไกลเลย
เออเออเขาเอ้ยเดี๋ยวไอ้คำเมื่อกี้เราลองเราลองโดดคนเดียวดู ไม่โดดคนเดียวก็ไม่ได้ป่ะโซ่โซ่ตึง
ใช่ เฮ้ยแต่แต่เชือกมันเออใช่ใช่โซ่มันตึงอยู่
ไม่งั้นเราไม่งั้นเราก็กดชิปค้างไว้แล้วค่อยกดกระโดด
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่โดดพี่โดดพี่โดดเฮ้ยอีกอีกอีกก่อนอีกก่อน
อุ้ย อุ้ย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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไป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 
เราจะคือผู้พิชิต
เอเราจะเป็นเราจะเป็นหนึ่งในชื่อในในบอร์ดตรงเมื่อกี้
อ่า ใช่ ทำเวลาเร็วที่สุด
ไป อ่ะเอ็กขึ้นก่อนดีกว่าไม่ไม่เอา
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเกาะดีๆเกาะดีๆนั่นนั่นนั่นผมว่าแล้ว
เอ้ ย เอ้ย เออโหเอ้ยเออเออ
เอามามาโอเค
ไป
<laughs>
อ่ะเอ็กนะ เอ็กไป
มา
โอ้ย
โอเคโอ้ยตรงนี้สิวๆปึ๊บอ่า เดี๋ยวนะอ่ะ
อันนี้อันนี้เอ็กเอ็กมาเอ็กเอ็กหามาหาพี่
พี่โน้ตลอง
กด shift ค้างไว้มันจะเป็นท่านี้เว้ยท่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยกระโดด
อ่า
เออเนี่ยกดค้างไว้แล้วพอพอมันมาพร้อมกันแล้วเราเอ็กเอ็กเอ็กนับหนึ่ง
อ๋ออ่า
นับหนึ่งหนึ่งสามแล้วค่อยๆโดด นี่นี่มันมา
อ่าไม่จังจังหวะจังหวะนี้ก็ได้พี่โน้ตจังหวะไอเนี่ยไอนี่มันลงมาใกล้ๆใช่ไหมเราก็โดดพร้อมกันไปเลยมา
พี่ เออ ได้ได้กด
หนึ่งสองไป ไปโดดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาตรงนี้มาตรงนี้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  มามามาผมรออยู่นี่เอออุ้ย
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันไม่ถึงอยู่ดีว่ะพี่เราต้องโดดพร้อมกันเหมือนเดิมว่ะ
เออเออพร้อมกันเอาเอาเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม อ่ะ
ได้ได้ งั้นผมจะรอจังหวะพี่โน้ตโดดปุ๊บผมจะโดดตามดีกว่า
ได้
ดีถ้าไม่ไกลมาก
ไม่งั้น x x
ไม่มีใคร
เหมือนเหมือนเดิมก็ได้ x x x นำแล้วพี่ก็ตามตาม
อ่า
x เลย
ได้ได้ อ่า
เอ
เฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วพี่โน้ตโอ้โห
เอ้ย เกือบโดด
โดดไม่เกาะไม่ขึ้นเออเดี๋ยวผมขึ้นก่อน
เอามาอ่ะ
อ่ะพี่โน้ตขึ้นก่อนก็ได้โอเค อ่า
เราจะพลาดไปได้นะฮะ
แต่ถ้าหลายคนอ่ะมันจะได้เปรียบเพราะว่าแม่งดึงกันได้แต่ว่าผมผมว่ามันจะผมว่าจะเสียเปรียบตรงนั้นอ่ะแม่งต้องพร้อมกัน
เออแล้ว ไอ้พร้อมกันอ่ะมันจะยาก
อืม เอ๊ะเอ๊ะใครร่วงวะ
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้ผมเป็นใครร่วงวะ
ใช่ไปไหนแล้วไม่รู้
เออ
ไป
อุ้ยมีมีคนอยู่บนหัวเราอยู่เหรอพี่
เฮ้ยแต่ก็ยังไม่สุด
อยู่ตรงไอ้บันไดตรงบันไดไม้อ่ะเพิ่งจะครึ่งทางเอง
ยังไม่สุดเท่าเราเอ้ยเอ็ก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 พี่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 ดู
เฮ้ย อืมชิบหายแล้ว อ่าดึงดึงดึงอยู่อยู่อ่า
โอ้ย
ปึ๊บ
งั้นถ้างั้นเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็ยืนที่เอ็กบอกแล้วเดี๋ยวเรากดกดวิ่งพร้อมพร้อมโดดเลย
ไม่ก็ ไม่ไม่ไม่ไอพี่โนตงั้นเราวิ่งพร้อมกันเลยก็ได้อ่ะวิ่งแต่ตรงเนี้ยพร้อมกัน
เออ
รอจังหวะไอ้นี่มันมามาตรงกลางพอดีอ่ะ
เออเออ
นะไป
เดี๋ยววิ่ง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 
ปึ๊บ อยู่ อยู่อยู่อยู่ โอ้แม่งสลับไอ้นี่พอดีกะละกะเวลาไม่ถูก
เอ็ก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 นับดีกว่าจะได้พร้อมกัน
อ่า อ่า พี่โรถมาใกล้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 โอ้ยเอ้าชิบหายแล้ว <laughs> ร่วง
เฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่รถ
อ่ะ
ผมหาที่ที่นี่ก่อน อ่า นี่ตรงนี้เหยียบยืนตรงนี้ใกล้สุดแล้วพี่โนตอ่า โอเค เดี๋ยวนะ อีกแผ่นนี้ไปเลยนะ
โอเค
หนึ่ง สอง ไป เฮ้ยไหนได้แล้ว
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
หรือว่าเราต้องโดดลงไปข้างล่างเรื่อยๆวะ ไม่ไม่ไม่รอนี่แหละรอรอหมุนนี่แหละ
เออเออเพราะกลัวกลัวกดกดวิ่งแล้วโดดแล้วมันไม่ถึง
มาทางนี้ไม่ต้องไปไหน
มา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 
เดี๋ยวนะ
กดวิ่งเข้าไว้กดวิ่งเข้าไว้
เฮ้ย ระวังล่วงไปด้วยอ่ะพี่รถหนึ่งสองไป
อะ เออ
อ่าผ่านแล้วผ่านแล้วไปไปดู
หลังหลังจากนี้ก็สบายแล้วครับหลังจากนี้ก็สบายแล้ว
ยาวๆเราทีนี้ เออ เฮ้ยเอาชิบหายแล้ววิ่งวิ่งตอนเปิดไอ้นี่ไม่ได้ เอาเอาทำไมร่วงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาชิบหายแล้วพี่รถ
อะ
ขึ้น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 หน่อยอ่ะดึงขึ้นทีนี้
เอามาเดี๋ยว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 ดึงเดี๋ยวดึง ไหนอะเอ็กอยู่ไหนวะ
ลงใต้เลยอ่าโอเคไป
มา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 
ปึ๊บ อ้าวทำไมโซ่หายวะพี่เฮ้ยระวัง
ไป
ไป
สิวสิวครับผม
อันที่สอง
ไอ้ข้างบนเจอกันน้อง
เดี๋ยวตามตูดไป ไม่กดจะแทงตรงนี้
เฮ้ย
นี่ไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก
เออตรงเนี้ยง่ายเลยแหละ
ยากตรงเดียวเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้เลยแม่งยากสุดละโดดถึง
ขนาดเมื่อขนาดเมื่อเราเคยเราเคยโดดแล้วนะเมื่อกี้เท่าไหร่สองสามรอบ
เออ เมื่อกี้สองรอบเดียวพี่รอบเดียวรอบเดียว รอบสองเราได้
เฮ้ยขึ้นมาบนนี้สิบเอ็ดนาทีเองโหยสิวๆว่ะ
เออตอนแรกเมื่อกี้ยี่สิบกว่านาที มาพี่ ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนช่วงนี้ มา โอเค
ไป
รอตรงนี้ สองร้อยห้าสิบเมตรได้แป๊บเดียวไป
เจอกันแล้วเจอกัน
หนึ่งสองกระโดด เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเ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 อ้ยไว้เอ้ยโดน
เฮ้ยพี่รถ เฮ้ยอ๋อผมผมร่วงผมร่วงเฮ้ยโอ้ยเกือบร่วงอืม
เอ้ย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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นิดเดียว ได้อยู่ดีมันไม่ไกลมาก
ไม่งั้นท้อเลย
อ๋อ
เฮ้ยพี่ไปไหนวะเนี่ย
พี่โรถขึ้นผิดทาง
<laughs>
เอามามาแผ่นไม้จะมาแล้ว
เอ๊ะไม่ไม่
เมื่อกี้โดดผิดโดดโดดไปขึ้นอยู่ค้างบนไม้
เอาใช่ใช่เหรอ
เออ
แม่งไม้ไม้แม่งเลื่อนแล้วแม่งแม่งสั่นสั่นอ่ะ
ใช่หนึ่งสองกระโดดเอาชิบหายแล้วไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
ไม่ได้อยู่ได้ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
โอเคได้อยู่มามาขึ้นมา
ไอ้ โซ่มันดึงไปดึงมา มา
เอออ่ะพี่โน้ตไปก่อน
มา
ปึ๊บโอเค อุ้ยนั่นไงนั่นไง อ่ะ
อันนี้มันสิวๆอยู่แล้ว
โอเค
ถ้ากระโดดถ้ากระโดดถึงอันไหน
ไปตรงนี้ สบาย
สิวๆอยู่แล้วถ้ากระโดดถึง
ใช่ เออปีนข้างๆวะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
อ่ายาวๆพี่
ไป สบาย อ่ะ
ปึ๊บ อุ้ยเอ้า
เฮ้ยเกือบเกือบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่พี่โน้ตลองพี่โน้ตลองนิ่งอยู่นะ อ๋อเนี่ยถ้าวิ่งเร็วแล้วแล้วถ้ามันสุดโซ่อะแม่งจะกระชากกลับไปพี่
ยังไงก็ก็
เนี่ยนะพี่โน้ตดูนะพี่โน้ตพี่โน้ตดูนะ
เออ
ปึ๊บอ่าต้องหยุด อ่ามาเลยมาเลย
อ๋อ โอเคมา
อ่า
เออ
ตรงนี้หลับตาเดินก็ได้เลย
เออ เออ ง่ายๆเออเอ้ยเอ้ยเกือบตกอุ้ย
เฮ้ย โอ้
โอเค
เสียววูบเลยนะ
มา อ่ะ
หนึ่งสองไป
หนึ่งสอง
อ่า
เอ้ยเสียว
พี่โน้ตพี่โน้ตเร็วเร็วเร็วเอาเอาเอาอุ้ยไม่ทัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา
เอาวิ่งออกเลยผิดทางผิดทางโอ้ไม่ทันลูกอันนี้
เฮ้ยข้างหน้ามีใครปะวะข้างหน้าไม่ข้างหน้าไม่มีใครแล้วมั้ง
สิบสี่นาทีแล้ว ไม่ไม่มีเลย ไม่เห็นใครเลย
ไป แบบนี้ต้องเป็นของเราเว้ย มามามาทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ ซ้ายซ้าย
รอรอโดดขึ้นชั้นสองเลยก็ได้พี่ ชั้นสองทางนี้ทางนี้ทางนี้ชั้นสองทางนี้ นี่
อ่ะ
ปึ๊บ ไม่ขึ้นมา อ่าขึ้นแล้ว ขึ้นได้ไหมพี่รถ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
อ่ะ แล้วทำไมสู้ไปกันวะเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้
นี่พี่รถปีนขึ้นมาตรงนี้ นี่นี่ปีนขึ้นมาตรงร่องนี้แล้วก็วิ่งขึ้นชั้นสามไปเลย อ่า
มาทางนี้โอเคโอเค
นี่ แล้วก็ปีนตรงนี้ชั้นสี่
โอเค
อ่า
มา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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ชั้นแล้วชั้นต่อไปเลยนี่นี่ตรงนี้
อ่ะ เออ
ได้ไหม
โอเคมา
โอเค แล้วก็นี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่าที่เหยียบอยู่ตรงนี้โอเคปีนชั้นต่อไปเอ้ยพี่รถอย่าเพิ่งปีนอย่าเพิ่งปีน
อ่า เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยทำไมผมอยู่อย่างนี้วะเนี่ย
<laughs>
โอเคได้อยู่มาขึ้นเลย แล้วก็ปีนขึ้นมาเอ้าร่วงเฮ้ยอย่าอย่าอย่าปีนแรงอย่าปีนแรงเป๊ะลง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 เลยลงเลย
โอ้ เฮ้ย
มันจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
กดวิ่งเลย
ตรงนี้เราก็เราต้องกดวิ่งนะ
อ่ะ
อ่าหนึ่งสองไปฮึบพี่น้องมาโอ้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้วย
มาตรงนี้แหละ
ก็ก็อันนี้ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เราพลาดตรงนี้
อ่ะ
ปึ๊บ มา
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ ผมไปก่อน
อ่ะ
ฮึบ โอเค มามาพี่ เดี๋ยวนะ ผมดูจังหวะ เอ้ย นั่นไงผมว่าแล้วดึงดึงดึง
เอ้ยจังหวะจังหวะ
ผมจะดูไอ้นี่ไงว่ามันไอ้รอยเดิน
ถึงไหนใช่ไหม
เอ่อ เดินรอยได้ตรงไหนมั่ง อ่า ตรงเนี้ย ตรงที่ผมยืนอยู่ อ่า พี่โน้ตโดดไปก่อน ผมนิ่งแล้ว
เอ้ยเพิ่งเพิ่งแป๊บนึงโอเคมา
โอเค โอเค ปึ๊บ อ่า เราพลาดตรงนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อน
หนึ่ง เดี๋ยวผม อ่า พี่โน้ตไปก่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงที่มันไม่ถึงก็ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ให้โดดพร้อมกันเหรอ
พี่ว่าใช่
เดี๋ยวนะพี่โน้ตแป๊บนึงนะ ผม ผมขยับแป๊บ อ่า ผมขยับนิดนึง อ่า พี่โน้ตลองวิ่งไปอีกได้ไหม
เอายัง
อ่า โดดไปเลย
เฮ้ยเอาเอาเอาไม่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 
เอ้ยเอาพี่โน้ต
โอ้ยโอ้ยลัง
ไม่เอาไปแล้วมันสุดแล้ว
โอ
<laughs> มั้นดึงกันลงโอ้ยสุดเลย
ย โอ้
วิ่ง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 
ย
โอ้ สิบหกนาทีเอง ที่เดิมอีกแล้ว
โอ้
โอ้เรียบร้อย หายไปเป็นร้อย